สวัสดีครับ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเข้าไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงจะแทบตายเธอเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่แต่ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงใดฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้นอึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจแต่ก็กลัวเธอพูดไป กลัวจะต้องเสียใจบอกดังๆได้ไหมครับผม แต่บอกตอน จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่เธอเป็นแบบนี้เธ คงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ขอเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยน่ารักมากเลย ขอบคุณมากที่มาในวันนี้ครับผมดีใจมากที่ได้เจอกันนะครับ สาวๆช่วยกันร้องท่อนนี้หน่อยเร็ว จะเก็บเอาไว้วันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ เธอยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมฉันรักเธอทั้งหัวใจ ขอบคุณมากครับ ภาพวาดสวยมากเลยภาพเนี่ย สวัสดีครับ ผมเจมส์มาสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ ตื่นเต้น วันนี้เราก็นะครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนที่มานะครับวันนี้เพราะว่าต้องบอกว่า จริงๆก็ดีใจนะเพราะว่าตะกี้หันไปเห็นน้องแมวแล้วเอ๊ะถ้าเราร้องเสียงดังน้องแมวจะตกใจไหม แต่ไม่เป็นไรครับน้องแมวชอบน้องแมวน้องแมวบอกส่งซิกมาแล้วว่าชอบชอบเสียงกรี๊ดครับผม ครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่บูธมีโอนะครับในงาน Pet Variety นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีใจนะครับที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตะกี้เดินเข้ามาเห็นมีน้องหมา น้องแมวนะครับ มีหลากหลายอย่างนะครับ ใครที่อย่าลืมนะครับ ไปเดินงานของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่รักสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่นี่ก็รักหมารักแมวอยู่แล้วนะครับ ก็ไปเดินดูได้นะครับ แล้วก็งานวันนี้บนบูธมีโอของเรานะครับ ผมต้องบอกว่าพิเศษมากเพราะว่ามีการประกวดนะครับ แมวขนสั้น แมวขนยาว แมวขนสั้น แมวขนยาว มีแมวต้อง เราชอบกินมีโยเพราะมีประโยชน์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนเข้าใจว่าเราร้องเพลงนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ร้องเพลงนี้นะครับ เพราะว่าเสียงดีไม่พอครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เพลงที่หนึ่งผ่านไปแล้วไม่บอกเธอจริงๆแค่บอกรู้สึกว่าวันนี้เป็นงานที่เราอยากจะทำให้มันอบอุ่นให้ทุกคนมีความสุขครับ สบายๆถ่ายรูปตามถ่ายรูปกันตามสบายเลยครับเพราะทราบว่าหลายๆคนมากันตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ยผมจะไม่บังคับให้ทุกคนแบบโบกไม้โบกมืออะไรมากครับผม รู้ว่าอยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ใครมอก้าไหนเอ่ย โอ้ตรงนี้มีแมวเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้นะครับว่าผู้ชนะของการประกวดครั้งนี้เป็นใครนะครับผม แต่เพลงต่อไปที่ผมอยากจะร้องครับ เป็นเพลงที่ค่อนข้างพิเศษนะเพราะว่าไม่ได้ร้องนานมากแล้วนะครับ เคยมีความรู้สึกว่ารักอะไรสักอย่างรักใครสักคนโดยที่มันไม่มีเหตุผลไหมครับผม ไม่ที่ที่ที่ผมพูดนั้นรู้เหรอครับว่าเพลงอะไรไม่รู้ไม่รู้ครับคุณไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าผม เพลงนี้นะครับก็เป็นความการแทนความรู้สึกของความรักที่ ผมมีให้แมว ผมมีให้พวกคุณแล้วกันครับผม ไปฟังกันเลยครับ โยกได้โยกได้ครับ จำได้ไหมว่าเพลงนี้ร้องยังไงครับผม จำได้ไหมครับ ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรัก ไม่มีเวลา ที่จะคิด ที่จะสนใจ แต่พอได้เจอเธอ ก็ดูชีวิตมันผิดเพี้ยนไป ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่ชอบเลย เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่ เคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ ไปไฟโบกได้ครับไม่ไฟไม่ถือกล้องโบกได้ครับผม นี่ตัวฉันเองหรือ เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไปอย่างง่ายได้ อาจเป็นเพราะเธอนั้นข้างหลังครับผม ที่เดินมาหา เข้ามาค้นใจ แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเพลอไป ไม่เป็นตัวเองไม่ไม่เคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเพลอไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เย้ สุดยอดเลยครับผม หลายๆคนอาจจะงงว่าผมเมาหรือเปล่าไม่ได้เมาครับผม เมารักครับผม น่ารักมากเลยวันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่เดินอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับที่เพิ่งมาหรือกำลังเดินอยู่ ผมก็ผมเจมส์มานะครับก็อย่าลืมนะครับมาเดินบูธมีโอมาซื้ออาหารแมวด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีมีโอโกด้วยนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากที่ ได้อีกสูตรอีกแบบนึงนะครับอยากให้แมวกล้ามใหญ่ๆนะครับก็ไปซื้อมีโอโกได้นะเพราะว่าโปรตีนเขามันจะมีครับโปรตีนเขาจะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็มาดูได้นะครับผม เหมือนเวย์เหมือนเขาเพิ่มเวย์เข้าไปเท่านั้นเองนะครับจริงๆก็ เราก็เพลงที่สองก็เป็นเพลงทำไมต้องเธอใช่ไหมครับ เพลงสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับผม เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องถึงขั้นโทรก็ได้ครับผม เพลงสุดท้ายแต่ก็เป็นเพลงที่มีความหมายครับผม ตะกี้เพิ่งบอกว่าผมเล่นละครเรื่องอะไรไปนะครับ อาคมจริงๆผมชื่อทรงกฎนะครับไม่ได้ชื่อคิมนะครับ ถึงหน้าผมจะเป็นอาคิมก็ตามนะครับแต่ก็ มันอาจจะดูแบบตีนิดนึงแต่ก็จริงๆชื่อทรงกฎนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อคุณ คุณนรังนะครับก็ รอได้นะครับรอไปก่อนนะครับแต่ว่าเรามาร้องเพลงประกอบละครของละครที่เพิ่งจบไปดีไปดีกว่าครับ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ตบมือได้ครับผม ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร้านหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราแค่สองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไปเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟ เฝ้ารักเธอ ช่วยกันร้องหน่อยไหมครับ ได้ไหมครับ โอบกอดฉันไว้ เราจะบินหนี ดาวพราวดังฝัน ปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคนขอฟังท่อนฮุกหน่อยเร็วไม่เคยฟังพร้อมกัน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชาย
ที่ใจมันรักเธอ
ไม่มีฤทธิ์เดชไม่เพียงหัวใจ
ที่ไฟเฝ้ารักเธอ
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชไม่เพียงหัวใจ โอ้ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ
ดังกว่านี้ค่ะกรี๊ดดังกว่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม